สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ และคลิปนี้ทาง FC ของเราได้แนะนำกันเข้ามาครับสำหรับสาวกสายตกปลากดโดยเฉพาะกับ 10 อันดับเหยื่อหมักตกปลากดยอดฮิต และเหยื่อที่นำมาให้ดูกันทั้ง 10 อันดับนี้ บอกได้เลยว่าเป็นเหยื่อระดับ top แถวหน้าของเมืองไทยกันเลยนะครับ ซึ่งแต่ละเจ้าได้การันตีในกลิ่นความหอมเย้ายวนใจของเหยื่อกันเต็มที่เลยครับ และสำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่อยากหาเหยื่อตกปลากด ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ ก่อนไปรับชมรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 เหยื่อหมักเทพปลากด เหยื่อหมักเทพปลากดเป็นเหยื่อที่เทพสมชื่อ เหมาะสำหรับงานตกปลากดชนิดต่างๆ เช่น ปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง หรือปลากดชนิดอื่นๆ ได้หมดครับ เป็นเหยื่อที่กลิ่นแรงสะใจ กลิ่นพิเศษเป็นเอกลักษณ์ สามารถเรียกฝูงปลาได้ในระยะไกล และช่วยดึงดูดให้ปลากินเหยื่อได้มากยิ่งขึ้น เหยื่อมีการบรรจุมาในแพ็กเกจ 2 ชั้นอย่างดี 1 กระปุกน้ำหนัก 200 กรัม และมีกระปุก 300 กรัมให้เลือก ราคาประมาณ 60 บาทถึง 95 บาทตามน้ำหนักครับ อันดับที่ 9 เหยื่อหมักเฟียฟ เหยื่อหมักเฟียบสูตรลุงอดัม เนื้อดีเหนียวแน่นน่าใช้ กลิ่นอโรมาเย้ายวนใจ ตกปลากดได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง หรือปลากดชนิดอื่นๆ ใช้ได้ทุกหมายไม่ว่าจะเป็นห้วย หนอง คลอง บึง หรือหมายเขื่อน เหยื่อส่งกลิ่นได้ไกล กระจายตัวไปทั่ว ช่วยดึงดูดให้ปลาสนใจกินเหยื่อมากยิ่งขึ้น 1 กระปุกน้ำหนัก 200 กรัม ราคาประมาณ 65 บาทครับ อันดับที่ 8 เหยื่อหมักตะวันแดงน้อย เหยื่อหมักตะวันแดงน้อย เหมาะกับปลากดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากดเหลือง ปลากดแดง หรือปลากดคัง หรือปลากดชนิดอื่นๆ ได้หมดครับ เนื้อนุ่มเนียน กลิ่นไม่ติดมือ กลิ่นโดนใจปลา ใช้ได้ดีทั้งน้ำไหลและน้ำนิ่ง กระจายกลิ่นในน้ำได้ไกลมาก ปลาเข้ากินเหยื่อได้ดี ได้ตัวแน่นอน และสำหรับเหยื่อรุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่า เพราะว่าราคาเบาๆ แต่ให้ปริมาณที่เยอะกว่า 1 กระปุกน้ำหนัก 250 กรัม ราคาประมาณ 55 บาทครับ อันดับที่ 7 เหยื่อหมัก 8 หนวด เหยื่อหมักตกปลากด 8 หนวด เป็นเหยื่อที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่นักตกปลา ทั้งมือใหม่และมือเก่า เหยื่อหมักตกปลากด 8 หนวด เหมาะสำหรับผู้ที่จะพิชิตฝูงปลากด เหมาะกับปลากดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง หรือปลากดชนิดอื่นๆได้หมดครับ เหยื่อส่งกลิ่นได้ไกล กระจายตัวไปทั่วได้ตัวแน่นอน 1 กระปุกน้ำหนัก 200 กรัม ราคาประมาณ 90 บาทครับ อันดับที่ 6 เหยื่อหมักสังข์ทอง เหยื่อหมักสังข์ทอง เป็นเหยื่อที่ปลากดชอบกินมาก ดุจดังพระสังร่ายเวทมนต์จับปลาเยอะได้นั่นเอง เหยื่อหมักสังข์ทอง ใช้สำหรับตกปลากดได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง หรือปลากดชนิดอื่นๆได้หมดครับ เหมาะสำหรับงานได้ทุกสภาพหมาย ทั้งน้ำนิ่ง น้ำไหล เหยื่อเนื้อเหนียวแน่น ไม่แตกสลายง่าย แช่น้ำได้นาน ดึงดูดปลาได้ดียิ่งนัก เหยื่อเก็บรักษาง่าย ไม่ต้องแช่เย็น บรรจุในแพ็กเกจ 2 ชั้นอย่างดี 1 กระปุกมีน้ำหนักให้เลือกคือ 350 กรัม 500 กรัม 700 กรัม ราคาประมาณ 90 บาทถึง 190 บาทขึ้นอยู่กับน้ำหนักเหยื่อครับ อันดับที่ 5 เหยื่อหมักต้นหลิว เหยื่อหมักต้นหลิวเป็นเหยื่อที่ขายดียอดฮิต เหมาะสำหรับงานปลากดชนิดต่างๆ เช่นปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง หรือปลากดชนิดอื่นๆได้หมดครับ เป็นเหยื่อที่มีทั้งแบบไม่เหม็น และแบบกลิ่นพิเศษเป็นเอกลักษณ์ สามารถเรียกฝูงปลาได้ในระยะไกล ช่วยดึงดูดให้ปลาสนใจกินเหยื่อมากยิ่งขึ้น เหยื่อมีการบรรจุในแพ็กเกจ 2 ชั้นอย่างดี 1 กระปุกน้ำหนัก 200 กรัม ราคาประมาณ 60 บาทครับ อันดับที่ 4 เหยื่อหมักฟิชชิ่งมินิ เหยื่อหมักฟิชชิ่งมินิ เนื้อดี เหนียวแน่น น่าใช้ กลิ่นอโรมาเย้ายวนใจ ตกปลากดได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง หรือปลากดชนิดอื่นๆได้หมด ใช้ได้กับทุกหมาย ไม่ว่าจะเป็นห้วย หนอง คลอง บึง หรือหมายเขื่อน เหยื่อส่งกลิ่นได้ในระยะไกล กระจายตัวไปทั่ว ช่วยดึงดูดให้ปลาสนใจกินเหยื่อมากยิ่งขึ้น และเหยื่อรุ่นนี้ยังมีความคุ้มค่ามาก เพราะว่าให้ปริมาณที่เยอะกว่า 1 กระปุกน้ำหนัก 400 กรัม ราคาประมาณ 90 บาทครับ อันดับที่ 3 เหยื่อหมักลุงขาว เหยื่อหมักลุงขาว เหมาะสำหรับงานตกปลากดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง หรือปลากดชนิดอื่นๆ ตกได้หมดครับ เนื้อของเหยื่อนุ่มเนียน กลิ่นไม่ติดมือ กินโดนใจปลา ใช้ได้ดีทั้งน้ำไหลและน้ำนิ่ง กลิ่นกระจายตัวในน้ำได้ไกล ปลาเข้ากินเหยื่อเป็นอย่างดี การันตีมีตัวเป็นโดน และเหยื่อรุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่า เพราะว่าราคาเบาๆ แต่ให้ปริมาณที่เยอะกว่า 1 กระปุกน้ำหนัก 300 กรัม ราคาประมาณ 59 บาท และยังมีแบบ 1 กิโลกรัม ราคาประมาณ 149 บาทครับ อันดับที่ 2 เหยื่อหมักเขมราฐฟิชชิ่ง เหยื่อหมักเขมราฐฟิชชิ่งเป็นเหยื่อที่ให้กลิ่นอโรมาอย่างตลบอบอวน และเป็นเหยื่อที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในหมู่นักตกปลาทั้งมือใหม่และมือเก่า เนื่องจากมีความคุ้มค่าโดยให้ปริมาณที่เยอะกว่า เหยื่อหมักเขมราฐฟิชชิ่งเหมาะสำหรับผู้ที่จะพิชิตฝูงปลากด เหมาะสำหรับปลากดทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง เหยื่อส่งกลิ่นได้ไกลกระจายตัวไปทั่ว ได้ตัวแน่นอน 1 ถุงน้ำหนัก 500 กรัม ราคาประมาณ 70 บาทครับ อันดับที่ 1 เหยื่อหมักลุงโอ๋ เหยื่อหมักลุงโอ๋เป็นเหยื่อในระดับตำนาน ยอดฮิตขายดีมาก ด้วยประสิทธิภาพที่ดี บวกกับราคาย่อมเยาทำให้ได้ใจนักตกปลาทั่วประเทศ เหมาะสำหรับงานตกปลากดได้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นปลากดเหลือง ปลากดแดง ปลากดคัง หรือปลากดชนิดต่างๆ ได้ทุกสภาพหมาย ทั้งน้ำนิ่งและน้ำไหล เหยื่อเนื้อเหนียว แน่น ไม่แตกสลายง่าย แช่น้ำได้นาน ส่งกลิ่นอโรมาตลบอบอวนไปทั่ว ดึงดูดปลามากยิ่งนัก หากมีตัวโดนแน่นอน เหยื่อเก็บรักษาง่าย 1 กระปุกน้ำหนัก 200 กรัม ราคาประมาณ 45 บาทครับ และทั้งหมดนี่คือ 10 อันดับเหยื่อหมักตกปลากดยอดฮิต ซึ่งหวังว่าคลิปนี้ก็จะคงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการเลือกเหยื่อหมักมาตกปลากด และสำหรับมือใหม่ที่ได้ดูคลิปนี้ แนะนำเลยนะครับ เหยื่อตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับ และสำหรับผู้ที่สนใจเหยื่อ แอดได้แปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับนักตกปลากันเลยนะครับ ก่อนจากกันไปรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ